พวกวิเศษพวกวิเศษนี่คือยังไงคะครูหรือเป็นพวกผู้วิเศษหรือยังไงคะอันนี้ครูช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
สะกดไม่เหมือนกันนะครับสะกดไม่เหมือนกันเราอาจจะคุ้นเคยกับคำว่าวิเศษที่แปลว่า
อ๋อ ค่ะ
พิเศษอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าวิเศษในที่นี้สำหรับหน้าที่ของชาววังฝ่ายในนะครับจะดูแลเรื่องการครัว
ค่ะ อืม
ทั้งหมดนะครับจะเรียกว่าเป็นคุณพนักงานวิเศษนะครับฉะนั้นสตรีฝ่ายในที่ดูแลเนี่ยก็จะต้องทำกับข้าวเก่ง
โอ้โห
สีน้ำแกง สวยจริงหนา รสชาติต้องอร่อยแน่แม่ขำ
หลายคนเนี่ยมีฝีมือมากๆเราก็จะยกย่องว่าเป็นต้นเครื่องต้นเครื่องในที่นี้ก็จะทำหน้าที่ จัดพระกระยาหารที่เราเรียกกันว่าพระเครื่องต้นนะครับถวายบางท่านก็มีหน้าที่ทำถวายของพระเจ้าอยู่หัวบางท่านก็จะมีโรงครัวที่สำหรับตำหนักนั้นเองนะครับฉะนั้นหน้าที่ของกลุ่มงานวิเศษเนี่ยก็จะว่าด้วยเรื่องของการครัวเป็นหลักฉะนั้นอาหารชาววังรู้จักใช่ไหมครับว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นอาหารที่มีรสชาติดีฉะนั้นกลุ่มงานวิเศษนี่แหละครับที่ช่วยกันทำเรื่องเครื่องต้นเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญด้านการครัวเป็นพิเศษรวมถึงฝีมือในด้านความละเอียดละออในการตกแต่ง
อืม ค่ะ
อาหารต่างๆก็จะเป็น เรื่องของการแกะสลักเครื่องสดเครื่องสดก็คือผลไม้เรื่องของผักต่างๆนะครับให้สวยงามก็ชาววิเศษพวกนี้นะครับก็จะมีหน้าที่ด้วยรวมถึงการตั้งเครื่องตั้งเครื่องหมายความว่าในอาหารแต่ละมื้อนะครับก็จะต้องมีการจัดใส่สำรับนะครับยกขึ้นถวายก็จะเป็นหน้าที่ของพวกวิเศษอีกเช่นเดียวกันครับนี่คือ
ค่ะ ผัก อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
หน้าที่งานหลักๆของชาววิเศษนะครับไม่ใช่ผู้วิเศษ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะคุณครู
<laughs> ครับยินดีครับ
ได้ความรู้เรื่องทั้งคำและก็ความหมายของคำนี้เลยค่ะ